กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน รอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
เอาละครับประชันเสียงดีแล้วสำหรับคนสุดท้ายนะตอนนี้คะแนนอยู่หนึ่งร้อยเท่ากัน
ครับ
นะครับ
มาดูคนสุดท้ายกันว่าจะชิงคะแนนโหวตจากท่านผู้ชมได้ขนาดไหน
พัทลุงเดี๋ยวคุยกับพี่ตัวแทนก่อนนะฮะจากพัทลุงคุณสุพัฒน์แก้วจันทร์ครับเป็นนายกเทศมนตรีตำบลป่าบอน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับ ตกลงว่าพี่เรียบร้อยไหมพี่ เรียบร้อยนะตัวเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยคือคืน
คือคืนของเรื่อยเลยเรื่อยพี่ ไม่ต้องคืนของนะเอาไว้ก่อนเลยนะพี่นะ
ต่อเติมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับพี่ครับ ใกล้จะอีกไม่กี่วินาทีอาจจะได้ตังค์แล้วครับพี่
ครับพี่
ไม่พูดอะไรหน่อยฮะ
พูดพูดซะหน่อยพี่
พูดสักหน่อยหนึ่งครับพี่
ครับถ้าหากว่า ได้หนึ่งล้านบาทครั้งนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ จะนำไปต่อเติมอาคารเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กเพิ่มขึ้นเยอะมากไม่มีห้องเรียนอยู่ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ใจช่วยครับขอบคุณครับ
ทำคะแนนได้มากที่สุดตรงนี้และสุดท้ายอยู่ที่คะแนนโหวตด้วยนะฮะวันนี้
ใช่ครับน้องฝ้ายจากพัทลุง
ค่ะ
เลือกเพลงอะไรคะ
เพลงอายแสงนีออนค่ะ
อายแสงนีออนนี่ของ
พี่แคทริยามา
พัทยานะอ่าเลือกเพลงแนวนี้เลยนะอย่าลืมถ้าเกิดว่าพอใจทางฝั่งพัทลุงนะฮะ
ครับ
พิมพ์หนึ่ง
ใช่
นะครับแล้วก็ส่งมาสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหก
ครับ
นะ
คะแนนจะเป็นของพัทลุงทันที
นะโอเคพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พบเลยนะครับอายแสงนีออนจากน้องฝ้ายพัทลุงครับ
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใส นุ่ม อ่อน นี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าพาดอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชาติชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดูแสงเลิศรู้มากแห่งเพลิดเพลินเพลิดจิตไม่คิดระแวงสุดท้ายมาเจอสีแสง ห้องตกแต่ง โรงแรม กลายเป็น แมงเมาโง่เง่าทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่น แช่ม แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่ม ทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลยลบหาย ฉันนอนคอยคอยเขาก็ ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววาเหนื่อยหน่ายเจอแสง นวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อายแสง นีออน
ครบถ้วนสวยงามไปนะฮะ
เพลงนี้นะบอกเลยโดนใจพี่แอดมาก แสงนีออน
ฮะ
ครับธรรมดาพี่แอดนี่เห็นไฟม่วงไม่ได้
วิ่งเข้าใส่
ไม่ใช่แมลง
ไม่ใช่
ไม่ใช่แมลง
ไม่ใช่แมลง
ไม่ใช่แมลงนะอ๋อเห็นว่าชอบไปดูไฟม่วงม่วง เชิญ
แมงอะไรที่มันวิ่งเข้าหาไฟม่วง
เชิญนะครับพี่หอมครับเชิญ
วิเคราะห์วิจารณ์ก่อนครับยังไม่รู้คะแนนนะ
น้องฝ้ายนะคะน้องฝ้ายเป็นคนที่ต้นทุนเสียงดีมากเลยนะคะกังวานแล้วก็ดูมีพลังนะคะอารมณ์ก็ด้วยความเป็นเพลงเศร้าก็ก็สื่ออารมณ์ได้ดีตอนแรกพี่รู้สึกว่าแอบเหนื่อยนิดนึงว่าแหมเหมือนเหมือนเหมือนดึงไปหน่อยอ่ะดึงจังหวะดนตรีมันยืดยืดพี่ลุ้นว่าเอ๊ะจะจะโอเคหรือเปล่า
จะหมดลมไหม
เออกลัวนะคะแต่ว่าโดยรวมก็โอเคค่ะ
อ่าโอเค
ครับ
พี่แอดเป็นไงฮะ
น้องน้องฝ้ายนอกจากมีต้นทุนเสียงดีแล้วผมว่าเป็นคนผิวเข้มตาคม
อืมผิวเข้มตาคมผมดำครับ
แล้วเสียงฟังแล้วชัดเจนมากนะครับชื่นชมเรื่องของอารมณ์เพลงถ่ายทอดดีนะครับถ้ามีประสบการณ์มากกว่านี้ถึงมืออาชีพได้เลยครับ
นี่นี่ ต้องมีประสบการณ์นิดนึงเหมือนพี่เขาจะมืออาชีพแล้วนะฮะ เชิญฮะพี่ตาคมผมดำ
<laughs> หนูเห็นตรงข้ามกับสองท่านนี้นะคะแต่ไม่รู้สึกวันนี้น้องฝ้ายเตรียมตัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขึ้นมาวันนี้เสียงหายเลยใช่ไหม
ดึกไหมดึกไหม
รู้ตัว
อาจจะดึก
หนูว่าเขาเกรงไปเขาเกรงไปเพราะตั้งแต่ตอนนั้นละตอนซ้อมแล้วดูดูน้องเกรงไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพลงนี้น้องฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงมีข้อดีคือร้องชัดชัดถ้อยชัดคำแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยพลังเสียงบางทีมันเยอะไปฝ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสถ้าเกิดได้ใกล้ชิดกันนะอยากจะแนะนำน้องเหมือนกัน ให้มีหนักมีเบา
โอเคครับขอบคุณครับ
แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบวิธีการร้องของน้องชอบเทคนิคใช้เสียง เบาหนักโดยเฉพาะท่อนที่ร้องว่านอนกินน้ำเก๊กฮวย มันดีอะช่วงนี้หน้าร้อนเราต้องกินน้ำเก๊กฮวยไม่มีวันนี้ชอบมากอยากบอกเลยว่านะฮะ
เนี่ยเนี่ยที่เวลาผมจะหมดก็
ก็ก็ก็ฝากไว้เล็กน้อยว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาสโอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคได้ครับท่านเจ้าอาวาสได้ครับ ได้ครับ
ไม่ได้สาระเลย
น้องเสียงดีครับ ร้องเก่งเทคนิคดี
ครับ
สองเรื่องที่อยากแนะนำก็คือ อย่าดึงจังหวะมาก ดึงนิดหน่อยได้นะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งจริงๆคล้ายๆตั๊กคือว่าพอเวลาช่วงเสียงต่ำเรากลัวมันจะเบาเราเลยผลักเสียงอะเน้นหรือเค้นอะจริง ๆ ปล่อยให้มันไปเป็น dynamic ของมันจะหนักจะเบา มันจะฟังเหมือนกับรุ่นพี่ๆที่เขาร้องแล้วเราฟังแล้วรู้สึกว่ามันกลมกล่อมลื่นไหลอะครับ
มันก็
ตอนนั้นดีมากเลยครับ น้องเป็นคนที่เสียงดีแล้วก็ร้องดีด้วย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอาละ
มีตินิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะชมข้อดีมากกว่าข้อเสีย
อันนี้เป็นคะแนนของคณะกรรมการนะฮะวันนี้คณะกรรมการของเรามีคะแนนหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นคนละ สองพัน
ครับ
แต่คะแนนส่วนใหญ่จะมาจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ถ้าฟังแล้วชอบก็โหวตให้น้องฝ้าย สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หกหกหก พิมพ์หนึ่ง
พิมพ์หนึ่งด้วยนะพิมพ์หนึ่งด้วยนะ
ช่วงหน้าจะเป็นพิมพ์สองครับ กาญจนบุรีคนสุดท้าย
ครับ
เดี๋ยวเรามาฟังเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์ เครื่องสำอางมาร์คอัพ บ้านและคอนโดมิเนียมโดยลลินพ r o p e r t y รองเท้าโกซิตี้ ไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มตราซัมเมอร์ น้ำบวยและน้ำว่านหางจระเข้ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน รอบชิงชนะเลิศ